เพื่อเข้าร่วมประชุมคณะมนตรีประชาสังคมและวัฒนธรรมอาเซียน ว่าเวลาประมาณ 14 นาฬิกาได้นัดหารือกับนายมาร์ตี้ นาตาเลกาวารัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซีย ก่อนที่จะมีการเข้าประชุมหารือจริงในวันพรุ่งนี้ ถึงร่างข้อกำหนดหน้าที่ของคณะผู้สังเกตการณ์จากอินโดนีเซียหรือ TOR ที่จะเข้ามายังบริเวณจุดปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งยังมีเรื่องถ้อยคำที่ยังไม่เหมาะสม พร้อมการคุ้มครองสิทธิผู้สังเกตการณ์ที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในสถานทูตอินโดนีเซียประจำประเทศไทย คุณกสิทธิ์บอกด้วยนะคะว่าอาจมีการพูดคุยถึงเหตุปะทะกันบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาในขณะนี้ด้วย ส่วนท่าทีที่แข็งกร้าวของสมเด็จฮุนเซน นายกรัฐมนตรีที่มีต่อนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะของไทยนั้น เรื่องนี้ไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์การเมืองของประเทศใด เพราะว่าโครงสร้างทางการเมืองมีความแตกต่าง และก็ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถของผู้วิพากษ์วิจารณ์ เพราะว่าไทยเองก็มีความภาคภูมิใจในประชาธิปไตยของเรา และพร้อมที่จะเดินหน้าสู่การเจรจา ด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศคุณธานีทองภักดี บอกว่าทูตต่างประเทศเข้าใจประเทศไทยและต้องการให้ยุติความขัดแย้งและการปะทะกัน ซึ่งในวันนี้จะมีการเชิญทูตประเทศบรูไนมาชี้แจงด้วย ส่วนกรณีที่สมเด็จฮุนเซนจะหยิบยกประเด็นปะทะขึ้นมาพูดในเวทีอาเซียนนั้น ไทยก็พร้อมรับมืออยู่แล้ว แต่ไม่ควรนำมาพูดในวงใหญ่ เพราะว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งของสองประเทศ เบื้องต้นจะไม่มีเรื่องนี้บรรจุในวาระประชุมอาเซียนที่อินโดนีเซีย ระหว่างวันที่ 7 ถึง 8 พฤษภาคมนี้ แต่หากว่ากัมพูชาหยิบยกเข้าที่ประชุมจริง ก็ต้องดูความเหมาะสม แต่ตามมารยาททางการทูตจะไม่ทำกัน ด้านรองนายกฝ่ายความมั่นคง คุณสุเทพเทือกสุบรรณได้ชี้แจงกรณีสื่อต่างประเทศ วิเคราะห์ว่าความขัดแย้งไทยกัมพูชา เป็นเพราะว่าไทยหวังผลทางการเมืองภายในประเทศ บอกนะคะว่าไม่เป็นความจริง และเป็นหน้าที่ของกระทรวงการต่างประเทศ ต้องชี้แจงข้อเท็จจริงให้ชาวโลกได้เข้าใจ ว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายเริ่มต้นก่อน ไทยเองไม่ต้องการหวังผลทางการเมือง การวิจารณ์จึงไม่ตรงกับความเป็นจริงโดยรัฐบาลจะเน้นแนวทางการเจรจา และรายงานให้องค์กรระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นอาเซียน สหประชาชาติ ด้วยความอดทน โดยนายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมทั้งกระทรวงต่างประเทศ กระทรวงกลาโหม กระทรวงมหาดไทยตลอดเวลาค่ะ